นะครับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ขึ้นมาตัดหน้าไป ไม่ใช่ตัดหน้าครับห้าแต้ม เป็นห้าแต้ม ขึ้นไป เอ้าเป็นอีเมะเป็นอีเมะก็เรียกว่าอีเมะนะครับ ปกติอีเมะจะชอบตัดข้างเข้ามาเก้าสิบสี่นะครับ ไม่ตัดเลยรอบนี้ไม่ตัดขึ้นนี่ แทรกมาแล้ว แทรกนี่ แทรกนี่แทรกนี่ ไปนี่ ตัดขึ้นไป ขึ้นนี่ มานี่ ต่อครับ อืม อ้าวแทรกเข้ากินเรา กินฟรีหนึ่งตัวครับ แทรกเข้ากินเรากินฟรีหนึ่งตัว กินทางนี้ มานี่ ไปนี่ครับ ถอยมา จะเข้าไปแทรกกินฟรีหมายเลขสิบสอง เอาละครับต้องหลบ เราก็ดิ่งไปเข้าฮอตเลยเขาเปิดทางให้แล้ว ขึ้นไป เอาละครับ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป แทรกขึ้นมา ปิด มานี่ มาตรฐานหลัง มานี่ ต่อครับ แทรกมา ต่อเข้ามาเหมือนกัน อุด center แทรก center หนี เวียง เวียงไป เอาอยู่ไหมทีนี้ เอาไม่อยู่นะครับ แบบนี้เอาไม่อยู่หรอก หงายหลุดแล้ว เรียบร้อยครับ มาครับ คู่ที่สอง ขึ้นไป สูงมา ขึ้นนี่ มานี่ ไปนี่ มานี่ ไปนี่ มานี่ ไปนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ ต่อ กินนี่ ขึ้นนี่ ว่าคนนี้เดินสุดยอดครับ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขวางทาง ไปนี่ก่อน แทรก หนี ไปกินฟรี ไปนี่ อันนี้ต้องปล่อยให้กินนะจำได้ว่าต้องปล่อยให้กิน แล้วก็มาจับหมายเลขยี่สิบแปด จับกินสองครับ จำสูตรนี้ได้อยู่ เสร็จแล้วทางนี้ก็จะเข้าฮอตหมายเลขสอง พอเรากินเขาก็จะเขาก็จะขยับมาหมายเลขหกหน้าเลยครับจำตัวนี้ได้นะครับมันจะเฉือนกันอยู่สองหนึ่งจำได้นะครับ อ่าเฉือนกันสองต่อหนึ่ง แต่เราก็จะเบียดชนะไปนะครับ อ่าโอเคแต้มนี้จำได้ โอเค เล่นบ่อยนะครับแต้มนี้ ของโจร เบียดเข้ามา ขึ้นนี่ มานี่ขึ้นนี่ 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 มานี่สวิงนี่ มานี่ต่อนี่ มานี่ ขึ้นนี่ ต่อ ต่อค้ำสูง ขึ้นนี่ ไป บังเราไว้ ไปนี่ หนีมานี่ เบียด คนละตัว จับนี่ จับนี่ เรียบร้อยครับงานนี้ ต่อ เรียบร้อย เรียบร้อย มาดูอีกคู่หนึ่งครับสองคู่แรกเดินกันเร็วมากครับ <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีเลยสี่เกมไม่ถึงสิบนาทีนะครับ บทจะเร็วก็เร็วจริงๆเดินกันไวมากไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ มานี่ขึ้น ตัดข้างไป ขึ้นนี่ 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 เบียดไป เบียดไป มานี่ ขึ้นไปครับ ไปนี่ เตรียมทิ้งร่มเตรียมทิ้งร่มเห็นแล้วครับเห็นแวบๆ อืม อืมเดินให้กินฟรี เอ้าก็โดนสองสิ <laughs> โดนสองชัดๆเลยนะครับดอกนี้ อันนี้เรียบร้อยเลยนะกระดิกไม่ได้สักตัวเลย เรียบร้อยเลยครับ ขึ้นนี่ไป ขึ้นนี่ ไป ไปนี่ ขึ้นมาไป ไปนี่ หนี เป็นปุ้ม ปิด ผิดนะครับ ฝั่งนู้นเดินผิด ถ้าจะเป็นปุ้มแบบนี้เสียเปรียบนะครับ ไม่ดีนะ ฝั่งนู้นเดินแบบนี้ไม่ดีนะครับ นั่นแหละครับ โดนบีบแล้วเนี่ย บีบต่อสอง หนีซ้ายเจอขวา หนีขวาเจอซ้ายนะครับ เจอทั้งสองทางเลย หนีมาทางนี้ก็นี่เลย โดนบีบกินสองฟรีๆนะครับ นั่นแหละครับ ผิด ผิดตรงยี่สิบสี่ ยี่สิบ ถ้าจะเดินปุ้มห้ามเข้ามุมแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม